โอเคครับชาว ดี ซี ครับวันนี้เราก็จะพามาชมไซต์งานการติดตั้งนะครับที่ กาแฟดอยช้างนะครับที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับก็ ไซต์นี้เพิ่งติดตั้งเสร็จไปนะครับเพิ่ง on process นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า ติดตั้งระบบอะไรไปแล้วก็ขนาดติดตั้งเท่าไหร่ครับ โอเคครับเราก็มาอยู่ด้านด้านในของ ของ site แล้วนะครับก็ site นี้นะครับติดตั้งระบบ on grid นะครับขนาดติดตั้งเนี่ยอยู่ที่สามสิบกิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ก็จะประกอบด้วยตู้ control นะครับแล้วก็ตัวแปลงกระแสนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับเราเลือกใช้แบรนด์หัวเว่ยนะครับในการติดตั้งของลูกค้านะครับ
ตัวอินเวอร์เตอร์นี่บอกสถานะยังไงดูยังไงคะไฟด้านบนนี้บอกอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อโอเคในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับจะมีไฟอยู่สามดวงเห็นไหมครับด้านด้านซ้ายสุดเนี่ยนะครับเป็นไฟของที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับอธิบายง่ายเป็น part ของ DC เนาะตอนนี้สถานะสีเขียวเนี่ยก็ทำงานปกติอยู่นะครับระบบทำงานปกติอยู่ส่วนตรงกลางครับเป็นไฟของ เอ ซี ที่ไปเชื่อมกับ grid การไฟฟ้านะครับสถานะสีเขียวก็ปกติอยู่นะครับส่วนด้านขวาสุดเลยครับจะเห็นสังเกตว่าสัญญาณกระพริบกระพริบอยู่นะครับส่วนนี้เป็นระบบที่เชื่อมกับระบบ Wi-Fi นะครับซึ่งตัวนี้จะทำงานร่วมกับ Smart Dongle นะครับตัวนี้ตัวสีดำๆเนี่ยนะครับสามารถ เขาจะประมวลผลแล้วก็ส่งไปที่ขึ้นคลาวด์ให้นะครับก็ระบบจะอัปเดตทุกๆห้านาทีนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถดูได้เลยผ่านแอปพลิเคชันครับ
แล้วตัวตู้ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะมีมีบ่งบอกอะไรบ้างอะคะทำงานยังไงคะ
อ๋อโอเค part เนี่ยนะครับเราวิศวกรนะครับเราก็ได้ดีไซน์งานเข้ามานะครับก็ ตู้ control ตัวนี้เราจะให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับแรก part ของข้างบนนะครับจะเป็น part ของฝั่ง เอ ซี นะครับก็จะประกอบด้วยเบรกเกอร์ surge แล้วก็ฟิวส์นะครับก็ site เนี้ยดีไซน์มาอยู่สี่ string นะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่กรุ๊ปหลักๆนะครับ part ที่สองเนี่ยก็เป็น part ข้างล่างนะครับเป็นเป็นไฟ เอ ซี ก็จะประกอบด้วยเบรกเกอร์แล้วก็ surge นะครับก็ตัวนี้ ก็จะแบ่ง part ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ปกติหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่มันเกิดนะคะแล้วมีวิธีการตรวจสอบหรือว่าแก้ไขยังไงคะถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดปัญหาแบบผิดปกติขึ้นมาค่ะ
โอเคปกตินะครับถ้าระบบมีปัญหาเนี่ยระบบมันจะแจ้ง alarm ไฟเนี่ยครับจะสังเกตได้จะเป็นจุดสีแดงไฟมันจะ alarm ขึ้นผ่านแอปพลิเคชันทันทีว่า โค้ดเนี่ยเป็นเป็นรหัสอะไรนะครับว่าระบบเป็นอะไรมีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีวิศวกรนะครับคอยมอนิเตอร์อยู่ที่บริษัทนะครับส่วนเรื่องการบำรุงรักษาเนาะเมื่อกี้ที่ถามมานะครับก็คือปกติเวลาเราติดตั้งลูกค้าไปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากเรา test ระบบแล้วแล้วก็วิศวกรก็ทำ report ส่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ย ครบหนึ่งปีเนาะเราก็จะมาดูด้วยกันว่าเราจะล้างแผงช่วงไหนอย่างเงี้ยนะครับก็นอกจากล้างแผงเนี่ยก็จะมาลงตู้ต่างๆนะครับว่าตู้ control พวกนี้มา test ระบบเนี่ยมันยังทำงานอยู่ปกติไหมนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับมีความผิดปกติหรือเปล่านะครับก็จะมี report เช็คอีกทีหนึ่งนะครับจะตรวจระบบ ground อีกนะครับว่าระบบ ground ยังทำงานปกติไหมเนี่ยเป็นเรื่องของปลอดภัยล้วนๆนะครับส่วนของ part หลังคานะครับก็จะมีล้างแผงอย่างเนาะล้างแผงเสร็จปุ๊บทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรวจค่า torque ต่างๆนะครับตรวจค่า torque ของอุปกรณ์ mounting ที่จับนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับมีประกอบด้วย end clamp mid clamp นะครับเราจะ torque อยู่ประมาณ สิบห้า นิวตันเมตรถึง สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับก็มาตรวจค่า torque ต่างๆว่าน็อตมีการเคลื่อนไหมนะครับทนแรงลมได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับบนหลังคาเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องบนหลังคาด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์ครับคำถามมาบ่อยมากว่าถ้าติดไปแล้วเนี่ยลมจะปลิวหรือว่าเป็นสนิมอะไรหรือเปล่านะครับก็อยู่ข้างบนหลังคาแล้วเราไม่มีโอกาสขึ้นบ่อยนะครับอย่างนี้ครับเรียนอย่างนี้ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งมาไม่เป็นสนิมไม่ทนการกัดกร่อนอยู่แล้วนะครับน็อตพวกที่ขันพวกนั้นก็เป็นน็อตสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่ทนแรงขันได้ดีแล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยในระยะยาว
ถ้าระบบเกิดมีปัญหาแล้วใช้งานไม่ได้จริงๆอะค่ะ เกิดทำไม่เป็นเลยอะไม่รู้ว่าจะทำแก้ไขยังไงเนี่ยสามารถจะติดต่อบริษัทยังไงได้บ้างอะคะ
โอเคง่ายมากเลยครับเพียงลูกค้า add ไลน์หน้าตู้ได้เลยนะครับก็จะมีทีม Operation หลังบ้านนะครับคอย support อยู่นะครับมีคำถามหรือว่ามันผิดปกติตรงไหนไฟไปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยระบบ on process หรือเปล่าดูในแอปไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็สามารถส่ง add ไลน์ คิว อาร์ code นะครับหรือว่าโทรก็ได้ครับก็สามารถติดต่อไปก็จะมีทีมวิศวกรนะครับคอยตอบคำถามหรือว่าให้บริการหลังบ้านอยู่อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีนักวิศวกรคอย monitor plant ให้อยู่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ